อืม
ธัญญาขาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะธัญญาพูดเรื่องถึงเรื่องราวที่วันนี้ที่เราอยากจะ
อยากจะเปิดใจตรงนี้
เปิดใจอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ
ค่ะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะที่หนูได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ไปของอดีตแฟนของหนู คือหนูก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อเลยเพราะทุกคนก็แบบได้โทรมาตลอดว่าแบบอะไรยังไงวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่หนูจะได้ออกมาพูดในส่วนของหนูเพราะว่าครั้งแรกที่หนูโพสต์ไปคนก็ถล่มหนูใหญ่เลยว่าแบบเราไปทำจมูกมาแล้วหน้าเราเปลี่ยนแล้วเราทิ้งผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนั้นเราก็เลือกที่จะเงียบไป
เออ
อ่าแล้วก็พี่เขาก็ได้ออกมาพูดในส่วนของเขานะคะแล้วก็ พอเขาออกมาพูดว่าเราว่าว่าเขาตามหารอยยิ้มอะไรอย่างนี้ก็ มีการโพสต์แขวะต่างๆนานาจากคนรอบข้างของเขา หนูก็อดทนอีกหนึ่ง step เพราะว่ามันเป็นการโพสต์ของคนรอบข้างของเขาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของเราเป็นเรื่องตลกหรอแค่เราโดนนอกใจแค่เราโดนซ้ำสองอ่ะมันก็หนักมากพออยู่แล้วแต่คุณให้คนรอบข้างของคุณมาโพสต์แขวะโพสต์แซะเราเกี่ยวกับเรื่องตามแฮชแท็กตามหารอยยิ้มรอทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันชัดมากแล้วหนูแคปไปทุกอย่าง
อืม
หนูเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือมันมันไม่ยุติธรรมกับกับความรู้สึกของหนูแต่หนูก็อดทนมาตลอด
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้หนูจะขอเล่าในส่วนที่พี่เขาบอกว่าพี่เขาได้ออกมาพูดความจริงทั้งหมดแล้วจริงๆมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะว่าพี่เขาบอกแค่ว่าแค่คุยไม่ได้มีอะไรแล้วพี่เขาใช้คำว่ากฎเหล็ก ซึ่งเป็นกฎเหล็กของหนูแต่จริงๆแล้วผู้หญิงเราอะค่ะทุกคน อาจจะเป็นแค่คำขู่ก็ได้ของคำว่ากฎเหล็ก
อืม อืม
เพราะว่าเรารักอยู่แล้วเรารักของเรามากๆมีครั้งที่หนึ่งมีเหรอคะผู้หญิงจะไม่ให้อภัย วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมหนูจับได้ว่าเขา ไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนหนึ่ง โดย แฟนคลับของหนูเป็นคนแคปภาพหน้าจอสตอรี่ไอจีของผู้หญิงคนนั้นมาให้หนูดูทั้งหมดโดยที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ค้นหรือไม่ได้ไปเจอเอง แล้วเขาก็มีการขอโทษแล้วขอโอกาสแล้วก็ได้โทรบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นแล้วเรียบร้อยหนูก็คิดว่าเขาเลิกกันแล้วแต่วันที่ยี่สิบห้ากันยาหนูได้มา รู้อีกครั้งหนึ่งคือ เขาได้ไปหากันตอนตีหนึ่ง หนูก็ เลยตัดสินใจโพสต์ เฟซบุ๊ก ยุติความสัมพันธ์ในวันนั้น แล้วก็จบไปค่ะแต่ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มัน เป็นปัญหาใน ตอนนี้ที่หนูอยากจะออกมาชี้แจงก็คือโพสต์ล่าสุดที่พี่เขาโพสต์เลย ก็คือที่เขาบอกว่า เอ่อเรื่องป้าโอ เรื่องป้าโอที่ใน TikTok ที่มีคนจับมาโยงว่าเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่อยู่ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โพสต์ว่าใครที่อคติคิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ ตรงนี้หนูรู้สึกว่าใครที่เห็นโพสต์ก็ต้องรู้สึกว่าเป็นหนู ที่ปล่อยข่าวพวกนี้ซึ่ง TikTok เขาสองคนเป็นคนเล่นกันเองจับมือถือแขนกันเองเล่นกันเองและที่สำคัญเขาปิดคอมเมนต์กันเอง ทำให้คนสงสัยกันเอง หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนูอยู่ในส่วนของหนูมาตลอด ก็เลยอยากจะ โยนคำถามกลับไปว่า หนูผิดอะไรนะตรงนั้นหรอคะแล้วคนรอบข้างหนู ทำอะไร อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่อยากจะออกมาพูดวันนี้ก็คืออยากให้มันยุติทุกอย่างเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยมากๆแล้วหนูอยู่เฉยๆมาตลอดหนูไม่อยากจะออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามัน มันหนักมากๆกับการที่หนูจะต้องเข้มแข็งและหนูจะต้องทำใจ แค่หนูเห็นแชทหรือเห็นอะไรรูปภาพทุกสิ่งต่างๆที่หนูจะต้องเจ็บอ่ะ หนูก็หนักมากพออยู่แล้วหนูไม่ไม่ได้อยากออกมาพูดแล้วหนูรักเขามากหนูไม่อยากออกมาพูดแบบนี้ให้เขา ให้คนจะต้องรู้เรื่องของเขาแบบนี้เลย แต่วันนี้หนูเห็นชัดแล้วว่า เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้รักเราแล้วจริงๆเขาถึงกล้าโพสต์แบบนั้นหนูก็เลยต้องออกมาพูดแบบนี้ค่ะ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปอดีตแฟนของเราระหว่างที่คบกันมาเขานอกใจเราไปกี่ครั้งครับ
อืม จริงๆก็ไม่เคยไม่เคยมีนะคะแต่ว่า มีแค่วันที่หนูไม่รู้หรอกว่ามันเคยมีหรือไม่เคยมีแล้วอาจจะจับได้หรือไม่จับได้แต่ที่หนูรู้ก็คือ
กรกฎา
มีเรื่องการลบแชทค่ะ มีเรื่องการลบแชทมาสองครั้ง แล้ว
ก็คือลบแชทก็คือคนที่วันที่เดือนกรกฎาคมที่เมื่อกี้ที่เราพูด
คนละคนค่ะ
คือมันมีเพราะว่าตัวเอ่อต้องบอกว่าคนที่เป็นข่าวด้วยเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัวละคร
ใช่ ใช่ค่ะเอ่อคนที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมกับยี่สิบห้ากันยานี่คือคนเดียวกันค่ะ อ่าแต่ว่าคนที่ลบแชทนี่ก็คนละคนค่ะ
คนที่ลบแชทนี่ก็คือคนที่ อยู่ในวงการใช่ไหม
เอ่อก็ประมาณนั้นค่ะ
มันก็เออมันก็เลยโยงไปกับที่เราแชร์เขาเรียกว่าแชร์ story แชร์โพสต์ไปว่า มันเป็นคนใกล้ตัวมันเป็นคน
เออ
คนคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคนนั้นคือคนใกล้ตัวไหมคะ
อ๋อก็น่าจะถ้างั้นก็คือเป็นการเชื่อมโยงกับโพสต์ที่พี่เขาโพสต์อีกแหละค่ะที่บอกว่าน้องคนสนิทนะคะก็ วันนั้นยอมรับว่าระเบิดจริงๆกับการที่แชร์โพสต์โพสต์นั้นมาอ่าก็เหมือนเรา จริงๆเราขาดกันไปแล้วหนูก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปไปหึงไปหวงอะไรหรอกแต่เราก็ เหมือนเป็นการร้องเพลงแล้วแชร์โพสต์อ่ะเออเพราะว่าเราก็สงสัยจริงๆเพราะว่าก็เราเคยมีปัญหากันเรื่องผู้หญิงคนนี้แล้วก็ เราเคยเห็นการลบแชท ตลอดในการที่คบกันมาสามปีเห็นลบแชทมาสองครั้งแล้วเขาก็รู้ว่าเรา
อืม
ไม่โอเคกับคนคนนี้อยู่แล้ว
จริงๆสาเหตุการที่เราเลิกกับพี่อ๊อฟเพราะว่าคนที่เรากรกฎาหรือว่าคนที่ชื่อ
อืม
หลักหลัก
มินตาคนนี้ที่ถามตรงๆเพราะเขาแถลงข่าวไปเมื่อกี้แล้ว
คนอ่าคน คนกรกฎาค่ะอ่า คนที่น้องสาวคนสนิทของเขาไม่ไม่ใช่มือที่สามไม่ใช่ต้นเหตุอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไปพูดถึงเขาตั้งแต่แรก
อืมอืม
อืม
เรารู้จักมือที่สามคนนี้ไหมคะ
คนไหนคะ
คนที่
คนกรกฎาหรือคนมินตา
คนเลิกกันเนี่ยค่ะ ที่ทำให้เลิกกันเนี่ยค่ะ
เขา อ๋อไม่รู้จักค่ะเขาเป็นคนนอกวงการแล้วเขาก็ไม่ไม่เขาเขายอมอยู่เงียบๆเลยค่ะ
อ่ะ
เขาก็รู้ว่าหนูกับพี่ออฟเป็นอะไรกันแล้วอันนั้นเขายอมอยู่เงียบๆเขาอยู่ในส่วนของเขา
อันนี้คือคือบุคคลที่เขาเรียกนะหนึ่งก็อ่ะใหม่
<laughs>
คนล่าสุด
หนึ่งก็คือกรกฎาสองคือมินตาสามก็คือคนที่อยู่เงียบๆคนนี้ถูกไหมพี่เข้าใจถูกไหม
อ่า สองคนค่ะมีสองคน
สองคน
สองคน
มีแค่สองคนคือคนก
กรกฎากับคุณ
แสดงว่าคนที่
รกฎาคน
กัญญาคือคน
มือที่สามก็คือคนก
กันยา
เดียวกัน
ใช
รกฎาแต่คนมินตานี่เกี่ยวอะไรกับเราเอาตรงนี้ก่อน
่ ก็จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะอยู่ดีก็ออกมาพูดก็งงเหมือนกัน
แต่เราแต่เราไปแต่เราไปคอมเมนต์ว่าแบบเขาแฟนใหม่หน้าคุ้นไงคนก็เลยแบบ
เลิศ เออชอบ
อ๋อ
เออ
ก็ก็ก็มีเรื่องลบแชทนั่นแหละค่ะ
อืมก็คนคนนี้แหละ
อ่า
ใช่ก็ลบแชทแล้วก็อยู่ดีก็เอ้ามีภาพออกมาว่าเขาไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้เราก็เลยแค่สงสัยแต่เราก็ยังไม่ได้ไปปักปำอะไรเขาเลยค่ะว่าเขาเป็นมือที่สามอะไรยังไม่มีใครพูดอะไรเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ตอนจับได้ครั้งแรกได้
จริงๆเราสงสัยเขาไหมพี่ถามแบบชาวบ้านเลย
อืมไม่สงสัยนะคะ
อ่า
อ่าแต่ว่าเรื่องการลบแชทหรือเรื่องที่เรากับเขามีปัญหากันเรื่องผู้หญิงคนนี้ตัวเขารู้ดีอยู่แล้วค่ะหนูเชื่อว่าเขาสองคนรู้ดีอยู่แล้วค่ะว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไร
อืม
จริงๆตรงนี้หนูไม่ขอตอบคำถามเกี่ยวกับเขาสองคนนี้เลย
อืมอืม
เพราะหนูก็รู้ดี แต่หนูไม่พูดตัวเขาสองคนก็รู้ความจริงดีอยู่แล้ว
อืม
ถึงเขาจะพูดอะไรยังไงตัวเขาก็รู้ความจริงดีอยู่แล้วค่ะ
ธัญญาและคนที่ใส่ชุดสีชมพูใน TikTok อ่ะที่เขาเบอร์เบอร์หน้าอันนั้นคือใคร
อันนั้นคือป้าที่เขาเอ่อติดต่องานให้กันค่ะแล้วมีคนส่งมาให้หนูดูตลอดเลยหนูก็แบบบอกตลอดเลยค่ะว่าไม่ใช่
ที่ซ้อนท้ายอะไรที่
ใช่หนูหนูบอกทุกคนตลอดที่ส่งมาให้หนูดูหนูบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้คือป้าเขาค่ะหนูก็บอกตลอดแต่ว่าพวกเขาเล่น
อันนั้นไม่
TikTok แล้วปิดคอมเมนต์กันเองคนก็สงสัยเองแล้วอยู่ๆขึ้นโพสต์มาแล้วก็มาหาว่าหนูอคติปล่อยข่าวหนูก็เลยงงว่า เธอทำร้ายเธอจะมาโพสต์ทำร้ายเราทำไมเราอยู่ของเราเฉย
อืม ได้ติดต่อคุยกับเขาไหมคะ
อ่า
ๆไม่ค่ะ
แต่แต่
แต่ว่า
แต่ตอนตอนที่เราพี่ขอย้อนกลับก่อนตอนที่คบกับออฟมาคนที่ชื่อมินตาเข้ามา
มีบทบาทยังไงบ้าง
ในในชีวิตเรามาในชีวิตคู่เรามา
อืมก็ไม่ไม่มีบทบาทอะไรนะคะ
เพิ่งมีมาช่วงหลัง
ก็ จริงๆก็เรื่องพวกลบแชทอะไรอย่างงี้ก็มีประมาณตั้งแต่ปีหกหกสี่ปี ปีหกสี่หกห้าประมาณนี้สองครั้งค่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าธัญญาก็ไปขอดูแชทเขาด้วยเขาให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้ดูค่ะ แต่ว่าก็ ไม่รู้นะมันมันมันก็บอกไม่ถูกนะ
ลบไปแล้ว
มันก็สามารถลบหรืออะไรได้อันนี้ไม่รู้นะคะ
เหตุผลที่เราไปขอดูเพราะ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจค่ะ เพราะคนของเราลบ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรารู้เรื่องนี้เมื่อไหร่ว่าคนของเราลบ
ก็เราเห็นค่ะ เพราะว่าแชทมันมันมีอยู่แล้ว
อืม
คือหนูเป็นคนไม่ไม่ค้นโทรศัพท์ แต่เวลาที่เราดู YouTube หรืออะไรกัน ถ้าแชทมันเด้งมาอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาดูแชทอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆเอ้าแชทมันขาด
อืม
เราก็สงสัยอยู่แล้วมันเป็นปกติของแฟน แล้วกฎเหล็กของของพี่เขาอย่างที่พี่เขาบอกเลยค่ะ พี่เขาจะไม่ไม่ให้หนูค้นโทรศัพท์ แต่พี่เขามีรหัส Facebook มีรหัสแฟนเพจอะไรของหนูทุกอย่างหนูบริสุทธิ์ใจหมดเลยค่ะ
อืมแสดงว่าตอนที่เราคบกับพี่ออฟคือมินตาไม่ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ความสัมพันธ์เรา แย่ลง
ไม่มีค่ะ มีแค่เรื่องลบแชทแค่นั้นค่ะ
ก็คืองงว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงออกมาว่า
ถูกต้องค่ะหนูหนูก็งงเหมือนกัน
ออกมาเคลื่อนไหวร้อนตัวอย่างนี้ใช่ไหม
เออหนูไม่ได้ว่านะคะ
เอาอย่างมีแอคแอคหลุมที่ชื่ออย่างมีแอคหลุมชื่อเป็ดน้อยอะครับเขาแบบเอามาแฉว่าแบบเลิกปุ๊บเสียบปั๊บอะไรอันนั้นเขาบอกว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะแอคแอคอ่าอย่าเรียกว่าแอคหลุมเลยค่ะ เพราะว่ารูปโปรไฟล์นั้นก็คือรูปหนูเอง
อ่า อ๋อ
เพราะว่า
ทำอยู่เนี่ยนะครับเป็ดน้อยเงี้ยมันชื่อไม่ชื่อเป็ดน้อย
ใช่ใช่เพราะว่า เอ่อจริงๆเรื่องราวที่น้องเป็ดดักเป็ดนั้นพูดก็คือเป็นเรื่องที่หนูกำลังพูดกับพี่ๆอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ
เออเออเออ
อืม
เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เพราะว่าตัวหนูอ่ะคือถ้าเกิดคือมันเป็นเฟซละเอ่อมันเป็นเฟซส่วนตัวที่หนูจะมีเพื่อนอยู่ประมาณแค่ไม่ถึงร้อยคนอ่ะ
อืม
เอาไว้โพสต์ระบายแบบ
อืม อืมอืม
ระเบิดสมองหนูเวลาที่หนูแบบคลั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
เออ
อ่าหนูก็เลยเอาเอาแอคเขานั้นอะมาคอมเมนต์ในเพจเจ๊มอย เพราะว่าวันนั้นก็ยอมรับว่าระเบิดจริงๆว่าแบบเฮ้ยจะอะไรกับเรานักหนา
อืม
อืม
อืมแสดงว่าคนที่เป็นมือ
ณวันนี้สภาพจิตใจ
แสดงว่าวันนี้คนที่เป็นมือที่สามคือคนนอกวงการไม่ใช่คนในวงการที่เป็นข่าวนะวันนี้
ถูกถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรจะบอกคนในวงการคนนี้ไหมเพราะเขาบอกว่าถ้าเขาจะคบกับพี่ออฟแล้วคนอื่นจะมาเกี่ยวอะไรกับเขา
ตามสบายเลยค่ะ เพราะว่าก็เห็นอยู่แล้วว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันแย่ขนาดไหนแล้วหนูโดนทำอะไรบ้างก็ถ้าเกิดสบายใจที่อยากจะคบกันหรืออยากจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรยังไงกันก็แล้วแต่เลยค่ะหนูหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว แล้วก็หนูก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในส่วนของหนู
อืม อืม
หนูมีหน้าใหม่มีจมูกใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ
อืม
ตอนนี้มีคนเข้ามาไหมคะ
ฮะ
มีคนเข้ามาไหมคะ
เอ่อตอนนี้เหรอคะ หนูก็มีคนเข้ามาคุยเป็นเพื่อนค่ะ เป็นเป็นเพื่อนแบบว่า ประปรายเลย เพราะแต่เราอะยังไม่พร้อมที่จะ เป็นแบบแฟนหรืออะไรเราตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะว่าสภาพจิตใจเรา ค่อนข้างที่จะยัง แย่อยู่
อืมในส่วนของ
เข็ดเหรอคะ
ยัง move on ไม่ได้ใช่ไหม
ถามว่า move on ได้ไหม move นะคะเพราะว่าต้อง move เลยอะลบทุกสิ่ง ไปต่อบอกตัวเองว่าไปต่อ
ตอนนี้คือบล็อกเขาหมดเลยไหม
บล็อกค่ะเพราะว่าไม่อยากเห็น
และและเราได้เคลียร์เขายังแต่วันที่เขาออกมาให้ข่าวกับพี่ออฟ
อืมเคลียร์กับใครอะคะ
กับออฟค่ะ
พี่ออฟเราได้เคลียร์ไหมกับสิ่งที่มันค้างคาใจหรือติดค้างกันมา
พี่ออฟ เคลียร์รอบสุดท้าย
ไม่เคลียร์ค่ะ เลือกที่จะออกมาพูดวันนี้วันเดียวแล้วขอให้ทุกอย่างจบเลย
เอาแต่อย่างวันที่พี่ออฟเขาท่านไอ้พูดวันแรกอ่ะเขามียังยังเป็นหน้าจอยังเป็นรูปเราอยู่เลยนะเหมือนแบบเขาก็ยังอยากแบบมีเยื่อใยหรือเปล่า
วันนี้เชื่อว่าไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีรูปนั้นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้เชื่อว่าไม่มีแล้วเพราะว่าก็ดูโกรธมากที่เฟซดักปิดไปเม้นแบบนั้นดูรับไม่ได้ค่ะ
เออ อืม
อืม
แล้วของขวัญที่เขาให้ยังเก็บไว้อยู่ไหมครับ
อ๋อไดร์เป่าผมมาเหรอคะ
หรือว่าได้ ฮะเออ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 
ไดร์เป่าผม อ๋อตอนแรกก็ว่าจะไม่ใช้ค่ะแต่ทีนี้ไดร์เป่าผมมันใช้ดีก็เลยใช้ <laughs>
ชอบ
ยี่ห้ออะไรวะ
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อไดสัน
เอาโฆษณาเธอ
ณณ ณวันนี้ณวันนี้เรา ถ้าเราอยากจะบอกพี่ออฟให้เคลียร์ตรงนี้เราอยากจะบอกอะไรกับพี่เขาไหม
เอออยากส่งอะไรผ่านถึงเขาไหมคะ
แต่จะบอกอะไรอืม
อ่ะ
ถ้าเราบอกเขาทุกเอออย่างเงี้ยเราบอกพี่ออฟตรงนี้เลย
บล็อกไปหมดแล้ว
ก็อยากให้จบเท่านี้เลยค่ะเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆหนูหนูขอบคุณพี่เขามากๆที่เข้ามาในชีวิตหนูคือความทรงจำดีๆที่หนูเคยได้พูดออกสื่อไปทุกอย่างมันคือความจริงและความสุขทุกสิ่งที่พี่เขาได้เข้ามาน่ะมันมันมีความสุขมากจริงๆในตลอดระยะเวลาสามปี
อืม
จริงๆความสุขมันมันก็ยังมากกว่าความความทุกข์ความเจ็บปวดหรือสิ่งไม่ดีอยู่ดีนะคะถ้าให้หนูเทียบหรือชั่งน้ำหนัก หนูก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้พี่เขาแต่ว่าขออย่างเดียวเลยนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปหนูอโหสิกรรมทุกอย่างให้กับทุกคนเพราะว่าหนูเชื่อและก็ศรัทธาใน บารมีปู่กับย่าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่ผิดสัจจวาจาท่านก็แค่คัดออกแล้วเรามีหน้าที่อโหสิกรรม และเราเก็บแต่สิ่งดีๆของกันและกันไว้ดีกว่าวันนี้คือหยุดทำร้ายซึ่งกันและกัน หรือใครจะออกมาดิ้นพรวดพลาดอะไรอีกก็แล้วแต่เลยหนูขออยู่นิ่งๆในส่วนของหนูแล้วก็ทำงานทำหน้าที่ของหนูต่อไปเพราะว่าตอนนี้ หนูก็มีความสุขกับการทำงานมากๆสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาหนูเยอะมากๆขอบคุณพี่เขาที่มาทำให้หนูเรียนรู้กับคำว่ารักในช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า คือมันเป็นการสอนคำว่ารักในทุกๆรูปแบบจริงๆค่ะ
และกับชาวเน็ตล่ะที่เขายังแบบว่าวิจารณ์ยังโทษทียังแขวะเราอยู่เราอยากจะบอก
ยังยังเซาะกันอยู่
อืม
ไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าหนูหนูเลือกที่จะไม่อ่านแล้ว
อืมณวันนี้เราอภัยให้พี่ออฟได้จริง
อืม หนูอภัยค่ะหนูหนูกล้าพูดได้เต็มปากว่าหนูอภัยเพราะว่าก่อนที่หนูจะมาหนูก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ปู่กับย่าไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วว่าหนูขออโหสิวันนี้แล้วหนูขอออกมาพูดวันนี้ในส่วนที่หนูยังไม่ได้พูดแล้วหนูขอจบทุกอย่าง
แล้วในวันที่เราเจ็บที่สุดเราปรึกษาใคร
หนูอยู่กับพี่ลาล่ากับเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งตลอดเลยค่ะ แล้วก็ บางครั้งพี่ล่าก็จะชี้หน้าหนูบอกว่าหยุดอย่าร้อง <laughs> หยุดอย่าร้องเงี้ยตลอดแล้วก็ร้องไห้คนเดียวบ้างก็มี
ทุกวันนี้ยังร้องอยู่
ก็ มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ต้องเข้มแข็งให้มากขึ้นในทุกวัน จากที่หนึ่งอาทิตย์ร้องครั้งอาจจะเป็นสองอาทิตย์ร้องครั้ง แต่เราเข้มแข็งขึ้นแล้วเราใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันตื่นมาออกกำลังกายได้ตื่นมาทำงานได้ไม่เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ได้ขังตัวเองไม่ได้ไม่กินข้าวกินน้ำเหมือนช่วงแรกๆคือเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเยอะมากๆ
อย่างบางคนอย่างบางคนเขาเสียดายคู่เราเพราะว่าเขาเห็นมาตั้งแต่แรกว่าเออน่ารักช่วยกันไปช่วยเหลือกันมาอย่างเงี้ย
อันนี้หนูหนูหนูมีอยู่ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกๆที่หนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในช่อง เอ วาย Channel ที่เขาดราม่ากันเยอะๆเขาคิดถึงคู่เราอะค่ะ
อืม
หนูเป็นคนรักแฟนคลับมากๆแล้วหนูทำหนูไปอ่านแล้วหนูรู้สึกว่า ทำไมหนู เหมือนทิ้งพวกเขาไว้ตรงนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็อยากบอกพวกเขาว่าหนูหนูขอโทษจริงๆที่ที่มันต้องต้องจบแบบนี้ แต่วันนี้ทุกคนคงได้เห็นชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นยังไง ตอนแรกเราอยากจะจบกันดีๆด้วยซ้ำแต่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกสิ่งถึงต้องเดินทางมาถึง การจะต้องมาออกมาพูดอะไรขนาดนี้
อืมแต่ว่าธัญญายืนยันว่าสิ่งที่เราออกมาพูดนี้คือความจริง
หนูพูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างแม้กระทั่งที่คนที่บอกว่าแอคเขา ปลอม อาจจะคิดว่าหนูไม่กล้ายอมรับหนูกล้าพูดหมดเลยค่ะว่าคือของหนู แล้วสิ่งที่ที่โพสต์ไปก็คือสิ่งที่หนูมาพูดให้พี่ๆฟังนี่แหละค่ะ อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับพี่แม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ